พามาดู น้องแมว โอ้ยตื่นตกใจแต่ละตัว พามาดู พามาดู ท่านอนตารางหมากฮอสเหรอ ฮะ ท่านอนตารางหมากฮอสใช่ไหม ดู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  ดู เขามีความสุขมากเลยในการได้นอนน่ะ ท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไร ท่า ท่าตารางหมากฮอส นอนทับกัน เอานอนทับน้อง เออ ดู โอ้ย นอนนอนดู ท่านอน ท่านอนแต่ละนาง ท่านอนแต่ละนาง จัดเรียงหัวเรียงหางกันนอนน่ะนะ ดู เฮ้ย โอ้ เนี่ย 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 ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ นี่ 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 นอนกอดนมเหรอ นอนกอดนมเหรอ เฮ้ย ดูเขาหลับ นอนหลับจับนมแม่ อืม ดูน้องเล็กเนี่ย เนี่ย น้องเล็ก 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 ตัวเล็กสุดเลย ตัวเล็กสุดเลย ดู ดูตัวที่เก็บมาจากป่าเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย เก็บมาจากป่า นอนขี้เซามากเลยนะเนี่ย นอนขี้เซามากเลย สะกิดยังไงก็ไม่ตื่น เฮ้ย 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 สะกิดยังไงก็ไม่ตื่น นอนขี้เซา นอนขี้เซา ดูน้องเล็กนอนเหรอ ดูน้องเล็ก ดูน้องเล็กนอน ดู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 หนุนพี่เหรอ หนุนพี่เหรอ ฮะ หนุนพี่เหรอ หนุนพี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย่เย่ เย่เย่เย่เฮ้ย ไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นกันเลย นะ